อ้าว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 เต้นสิลูก เออนี่ นี่พ่อเอ็มเปิดให้ฟัง โยกหน่อย
ออกไข่เป็นแม่
เอกอีเอกเอกอีเอกแม่เหลียวตบมือช่วยตบมือแม่เหลียวช่วยตบมือ โยกโยกโยกเอกอีเอกโยกเหมือนไก่เลยว่า เหมือนไก่เลยเหมือนไก่เลยนี่โยกซ้ายขวาด้วย นี่ ซ้ายขวาซะด้วย โอ้โห โอ้โห นักดนตรีเนี่ยอายุขวบ กับกี่วันเนี่ย อายุขวบกับ แค่10 กว่าวันเอง แต่บางทัดก็โอ้เก่งลูกละเหมือนไก่จริงๆว่า
E E
นี่ นั่นนั่นสายด้วยสายด้วยมีสายด้วย สายยกหน้ายกหลังด้วยนี่ นี่
E E
โอ้
ไก่เป็นไก่เป็นไก่
ไก่ไก่เป็นไก่เว้ย แม่ไก่พ่อไก่เนี่ย นั่นนี่นี่นี่
เออ โอ้โห
อ้าวโอ้โหไงก็ไม่ดีอีกที
เออ
นี่ โอ้ย
พ่อเอ็มเห็นยังอ่ะ
คุณยายเห็นว่าคุณยาย
ข้างบน อ้าว
โอ้โหสุดยอดว่ะ
อ้าว
หยุดไหมนะ
จบอีก
จบหยุดด้วย หยุดแค่นี้ก่อนจะเอาโอ้ยยังมีมันต่ออีกมันต่อเอาละอะไรเก่งมาก